แสดงว่ามันใส่เรือออกไปลอยบ่โยนโยนเลย
กุ้งเผาเนี่ยนะครับ
เออใช่ शमशान भूमि मणिकर्णिका घाट।
อืม นี่กันนิกาค่าย
กำลังสิพลิก ก็เอาลงแบบใดนี่กำลังย่อ
อันนี้ได้ทราบข่าวว่าเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะครับ แต่ว่าก็ <laughs> แอบถ่ายครับ เสียมารยาทสักนิดนึงครับ นี่กำลังเผาศพครับ
หันหลังกันจังซั่น ถ้าคนเดียวเบิ่งเขาหันหลัง หันหลังคือยังบ่ไทย
ที่จริงเขาไม่ให้ถ่ายภาพนะครับ แต่ว่าก็เสียมารยาทนิดหนึ่งครับ ซึ่งเราก็มาพิสูจน์กันแล้วว่าไฟหน้าสถานที่แห่งนี้ไม่เคยดับ นับเป็นพันๆปีครับ
หาคนมาไว้